สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Puffin House Review นะครับผมวันนี้ผมอยู่กับเป้สำหรับใช้ทำงานนะครับของ Granite Gear นะครับผมเจ้าเป้ตัวนี้นะครับชื่อว่า Bourbonite นะครับผมชื่ออาจจะเรียกยากนิดนึงนะครับแต่ว่าเป็นกระเป๋าที่ทรงสวยมากๆนะครับผมจะเห็นได้ว่ามันเป็นทรงเหลี่ยมๆแบบนี้แหละครับแล้วก็ ทรงมันสวยมากเลยนะครับผมมันเป็นกระเป๋าที่เหมาะเอาไว้สำหรับทำงานหรือเรียนมากๆนะครับสีมันค่อนข้างสุภาพมากๆนะครับผมเดี๋ยวฟังก์ชันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับมาเริ่มที่ระบบหลังกันก่อนนะครับตัว Granite Gear นะเขาออกแบบระบบหลังของตัวกระเป๋ามานะครับให้รองรับกับสรีระของรูปหลังเราให้เข้าที่สุดเท่าที่มากได้นะครับผมซึ่งเขาการันตีว่าเขาออกแบบตามระบบ ergonomic นะครับซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องของโครงสร้างหลังเรากระดูกสันหลังเราตัวซี่โครงของหลังเราตัวจุดการรับน้ำหนักนะครับก็ทำให้ออกแบบมาได้ลงตัวและสมบูรณ์แบบมากๆนะครับในเรื่องของการรับน้ำหนักนะครับผมมีบุฟองน้ำอย่างดีนะครับแล้วก็มีการเซาะร่องเพื่อให้ระบายเหงื่อได้แล้วก็ทำให้เกาะติดที่หลังได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมตัวฟองน้ำนะครับตรงสายสะพายเนี่ยก็ค่อนข้างหนามากเลยนะครับมีที่คาดหน้าอกให้เป็น buckle คาดนะครับสามารถปรับเลื่อนขึ้นลงได้นะครับตามระดับความสูงของตัวเรานะครับผมด้านข้างของกระเป๋าทั้งสองฝั่งตรงนี้นะครับที่มือผมใส่อยู่นะจะเป็นที่ใส่ขวดน้ำนะครับอาจจะดูเหมือนมันแคบนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นยางยืดมันสามารถยืดได้นะครับก็ถ้าใส่ หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ยผมว่าใส่ได้สบายๆนะครับด้านหน้าตรงนี้นะครับมีที่ห้อยไฟจักรยานนะครับสำหรับคนที่จักรยานปั่นจักรยานไปใช้ใช้พวกนี้ปั่นจักรยานนะครับไปทำงานไปเรียนนะครับก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมกระเป๋าซีรีส์นี้เป็นกระเป๋าสำหรับ Campus Collection นะครับก็ออกแบบมาสำหรับคนทำงานที่ต้องพกโน้ตบุ๊กนะครับหรือว่าคนที่ใช้ไปเรียนนั่นเองนะครับช่องด้านหน้าตรงนี้นะครับมันจะมีสัญลักษณ์เขียนว่า barrier นะครับ barrier เนี่ยเป็นเทคโนโลยีของตัว Granite Gear นะครับที่ทำมาเพื่อสำหรับกันน้ำเข้านะครับนั่นหมายความว่าทั้งผ้าด้านหน้าแล้วก็ช่องนี้นะครับถ้าใส่ของสำคัญไว้ที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างพวกมือถือน้ำก็จะไม่เข้านั่นเองนะครับข้างในเนี่ยมันจะเป็นช่องบล็อกเต็มเต็มบล็อกนี้เลยทั้งบล็อกเลยนะครับความยาวซึ่งข้างในเนี่ยจะเป็นผ้าบุกำมะหยี่เพราะฉะนั้นจะทำให้ถ้าเราใส่แว่นตากันแดดหรือเราใส่มือถือไว้ก็จะไม่เกิดรอยขีดข่วนนั่นเองนะครับมาที่ช่องที่สองกันบ้างนะครับช่องที่สองเนี่ยซิปด้านข้างตรงนี้จะสั้นนิดนึงแต่ว่าฝั่งนี้จะยาวกว่านะครับมันจะเปิดอ้าด้านข้างแบบนี้นะครับตัวช่องนี้เนี่ยเขาจะเขียนว่า Geartech นะครับ Tablet Sleeve นะครับก็คือเอาไว้สำหรับใส่พวกแท็บเล็ตพวก iPad นะครับก็ใส่ iPad สิบ นิ้ว สิบสอง นิ้วได้นะครับผม สบายๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีช่องรางซิปอีกหนึ่งช่องเอาไว้ใส่ของนะครับ ส่วนพวกนี้เป็นช่องซ็อกเก็ตใส่พวกมือถือหรือใส่พวกเอ่อ power bank เล็กๆนะครับเอ่อข้างในช่องเนี่ยผ้าเป็นกำมะหยี่นะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่เกิดรอยขีดข่วนกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของท่านนั่นเองนะครับผม แล้วก็ตรงนี้มีช่องตะข่ายกับยางยืดนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับ ช่องตรงกลางของ Granite Gear เนี่ยจะเป็นช่องใหญ่โล่งๆนะครับผมจะมีฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เนี่ยจะมีรางซิปอยู่หนึ่งรางแล้วก็เป็นถุงตะข่ายนะครับ เอาไว้ใส่ของได้นะครับผม เป็นแบบนี้โล่งๆเลยครับ ตีโล่งยาวเลยนะครับผมกระเป๋าตัวนี้เนี่ยมีขนาดความจุอยู่ที่ ยี่สิบห้า ลิตรนะครับ โดยถ้า ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่า ยี่สิบห้า ลิตรเนี่ยถ้าสมมติใช้ไปเที่ยว สาม วัน สอง คืนสำหรับผู้ชายนะครับ ผมว่าพอ ส่วนสำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยถ้าไปเที่ยว สอง วัน หนึ่ง คืน พอแน่นอนนะครับโอ้พกอุปกรณ์อาบน้ำเสื้อผงเสื้อผ้ารองเท้าสักคู่อะไรเงี้ยกระเป๋าใบนี้ใช้ได้ครับ ช่องด้านหลังตรงนี้นะครับของตัวกระเป๋าจะมีคำว่า Gear Technology Gear Tech Technology Protection นะครับ ก็คือเป็นเทคโนโลยีในการเก็บตัว แล็ปท็อปของตัว Granite Gear นะครับ ก็คือฝั่งนี้จะเป็นฟองน้ำบุหนามากๆนะครับ ถ้าได้มาลองสัมผัสดูเนี่ยจะรู้เลยว่ามันหนามาก อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นผ้าเวลเวตนะครับ เป็นกำมะหยี่นะครับ ก็จะช่วยทำให้ลดรอยขีดข่วนของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราใส่เข้าไปหรือแล็ปท็อปที่เราใส่เข้าไปนั่นเอง ช่องนี้นอกจากใส่แล็ปท็อปแล้วยังเรายังใส่เอกสารซองน้ำตาลได้ด้วยนะครับสำหรับเอกสารที่เราไม่ต้องการให้มันยับนั่นเองนะครับผม เป็นไงบ้างครับกับ Bourbonite ของ Granite Gear นะครับผมก็ถ้าชอบและถูกใจสามารถมาดูได้ที่ร้าน The Puffin House นะครับหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลที่อยู่ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมถ้าอย่างไรวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ